สวัสดีครับ ก็อยู่กับช่อง Hushiw เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับต้นไม้ที่ผมได้ปลูกนะครับ ทีนี้ผมสังเกตว่ามันมีใบรู้สึกว่ามันมีความเปียกครับ เหมือนมันมีหยดน้ำอยู่ที่ตรงใบนะครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมันคืออะไร ก็เลยลองเอามือไปแตะๆดู ปรากฏว่า มันมีคล้ายๆ ตัวขาวๆนะครับ บินออกมาจากต้นไม้ผมเต็มเลย ซึ่งอาจจะเป็นเพลี้ยที่ เคยมาบุกตอนที่ผมเลี้ยง ต้นอะไรนะ ต้นแก้วแคะใน รอบก่อนนะครับ ที่เลี้ยงไว้ในกล่องครับ รอบนี้มันมาแล้ว แต่ว่ามันมาขึ้นต้นแพมหน้าผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตโดยรวมด้วยว่าที่ผมเลี้ยงมาตอนนี้ทั้งหมดตอนนี้มีอะไรบ้าง คือผมก็ซื้อมาเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เริ่มเบื่อที่จะเลี้ยงพวกแพมหน้าแคะแล้วนะครับ ถึงว่ามันจะรดน้ำแค่แค่รดน้ำมันก็โตนะครับ ไม่ไม่ต้องดูแลอะไรมันมากก็ แต่รู้สึกว่ามันเหมือนจะเอาพวกแบบเพลี้ยเอามดอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างมา มาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะมีเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอัปเดตกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็จะเป็นต้นไม้ทั้งหมดที่ผมมีนะฮะก็จะมีอันนี้เป็นแพมหน้า แพมหน้า อ่าไต้หวัน แต่ไม่ใช่แพมหน้าด่าง แล้วก็ตัวนี้เป็นแพมหน้าด่างนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นไต้หวันทั้งคู่มั้งครับ แต่ว่าก็เป็นด่าง แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตอนแรกมัน เอ่อ โตดีกว่านี้เยอะๆเยอะมากๆนะครับ จนจนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่มันมีเพลี้ยนะครับ ผมก็เลยย้ายทั้งหมดเนี่ยออกไปไว้ข้างนอกตรงระเบียงนะครับ แล้วก็เหมือนมีช่วงนึงผมลืมดูแลมันไปเลยนะ ก็คือลืมรดน้ำต้นไม้แล้วมันก็แห้งครับ เหมือนจะตายเลย แล้วก็ นำกลับมาฟื้นฟูมันใหม่อีกครั้งนะครับรดน้ำต้นไม้นู่นนั่นแต่ว่า มันไม่โตมาจากนั้นมันคือมันไม่โตมาอีกเลยครับ แต่คือมันไม่ตายนะ แต่ว่าไม่โต แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีใบแห้งแล้วก็ น่าจะคิดว่าอีกไม่นานอาจจะตาย ผมอาจจะต้องเปลี่ยนดินอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ ไม่ได้มีความรู้ในการเลี้ยงตัวแพมหน้า อะไรพวกนี้เยอะนะครับ เพราะว่าจุดเริ่มต้นจริงๆของผมก็คือ จะทดลองเลี้ยงด้วยไฟ แอล อี ดี ธรรมดานะครับ ว่ามันอยู่ได้หรือเปล่านะครับ มันก็จะเริ่มเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ นี่เป็นต้นกระบองเพชรที่ผมกลับไปเอาจากที่บ้านของแม่นะครับ เพราะว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็คือไม่ค่อยได้รดน้ำมั้งครับ แล้วก็เจอแดดค่อนข้างแรง มันมันไม่โตนะตอนมามันน่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งหนึ่งของ ของตอนนี้นะครับ แล้วตอนนี้มันก็ ยืดขึ้นมาเยอะมากแล้วนะครับ ก็คือโตดี ผมรดน้ำด้วยการที่ว่าสังเกตจากดินนะครับ ว่าถ้าดินแห้งเมื่อไหร่ผมก็รดนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้กำหนดว่าต้องอาทิตย์ครั้งหรืออะไรเงี้ย คือมาดูว่าดินแห้งแล้วก็รดนะครับ แล้วก็อันนี้น่าเป็นต้นรวงข้าวนะครับ ก็ยืดยาวอย่างที่เห็นนะครับ ก็สามารถที่อยู่ในไฟ แอล อี ดี ได้ ส่วนต้นนี้ครับแพมหน้าแค่เอ้ยแพมหน้าด่างครับ ก็คืออยู่มานานที่สุดมันนานที่สุดภายในพวกนี้แหละครับ ก็คือนานนานที่สุดแล้วก็คือ เอ่อ ทนมีความทนมากครับรดน้ำแค่แบบ แห้งแล้วก็รดน้ำแห้งรดน้ำแค่นั้นก็คืออยู่ได้ ไม่ต้องไม่ต้องดูแลอย่างอื่น ผมก็จะมีใส่ปุ๋ยบ้างเล็กน้อยนะครับแล้วนี่ไม่นี่น่าจะเป็นดินที่ผมไม่ได้เปลี่ยนมาน่าจะประมาณ น่าจะหลายเดือนแล้วนะครับ อาจจะต้องถึงเวลาเปลี่ยนแล้วด้วย แล้วก็ตอนนี้ใบเนี่ยถ้าแตะดูว่ามันจะเหนียวนะครับ แต่ไอ้แฉะๆนี่ไม่ใช่นะครับนี่คือผมรดน้ำไปแล้ว ถ้าผมเคาะหน่อยไหมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นไหมมันจะมีตัวเนี่ยคล้ายๆขาวๆเพี้ยๆแบบ ไม่ใช่ขาวๆเพี้ยๆเป็นคล้ายๆเพี้ยนะครับ มันบินออกมาจากลำต้นนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงนะ เพราะว่าผมก็เลี้ยงในห้องนะครับ แล้วก็เนี่ย น่าจะต้องเปลี่ยน อ่าดินละ แต่ว่ามันเป็นต้นที่ทนนะครับ ไม่ต้องดูแลมากยาวก็ตัด มันก็จะแตกกิ่งออกมาเองนะครับ ยิ่งตัดใบมันยิ่งเล็กลงนะครับสำหรับต้นนี้นะ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นน้องใหม่สองต้นนะครับ ที่ผมเพิ่งซื้อมานะครับ ก็กำลังดูอยู่ว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปครับ อันนี้ประมาณสัก น่าจะเดือนกว่าผมไม่แน่ใจระยะเวลานะครับ แต่ก็ยังโอเคครับยังอยู่ยังอยู่ได้ดีนะครับ แสดงว่าไฟผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะโอเคแล้ว ไอ้ไฟตรงนี้ก็ย้ำกันดีๆครับ ก็คือ เป็นไฟใช้ในสำหรับเลี้ยงตู้ไม้น้ำนะครับ ราคาไม่แพงครับ หลอดหลอดนี้น่าจะสองร้อยห้าสิบ แล้วก็หลอดนี้ก็จะประมาณเกือบสามร้อยนะครับ สองหลอดนี้ผมจะใช้เป็นสีขาวน้ำเงินกับขาวแดงนะครับ ซึ่งเอ่อเท่าที่ผมไปศึกษาแล้วผมก็ลองอ่านดูนะครับ ก็คือ สีที่เป็นสีแดงนะครับ จะจะจะช่วยในการที่ ให้ผลผลิตดีขึ้นนะครับ ก็คืออาจจะแบบผลผลิตแบบ เขาเรียกว่าไงอาจจะลูกเล็กอาจจะเป็นเพิ่มขนาดผลผลิตให้มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือให้ให้ในส่วนของผลผลิตนะครับ พวกผลพวกอะไรที่เราต้องการเก็บผลมันอะไรเนี้ยสีแดงจะทำจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดีครับ ส่วนสีน้ำเงินเนี่ย จะทำให้ใบมีความ อุดมสมบูรณ์ใบสมบูรณ์นะครับ ก็จะใช้เป็นสีน้ำเงิน ซึ่งผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าใครที่จะเลี้ยง พวกไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นใช้เป็นไฟสีน้ำเงินเนี่ยน่าน่าจะดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟสีแดงนะครับ ตามตามที่ผมลองไปหาข้อมูลดูนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าครบทุกสีก็คิดว่าน่าน่าจะดีนะครับ ก็จะมาอัปเดตประมาณเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวลองดูต่อไปนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับต้นไม้ที่ผมลองเลี้ยงดู แต่ว่ามีต้นแพมหน้าที่ผมบอกที่มัน อาจจะใกล้ตายครับ เดี๋ยวต้องลองดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยว คาดว่าภายในเร็วๆนี้จะคงจะลองเปลี่ยนดินดูนะครับ แล้วก็ หากใครมีวิธี เอ่อเลี้ยงไอ้ต้นเนี้ยครับ ไอ้ รวงข้าวนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงกับมันนะ เพราะตอนนี้มันเลื้อยค่อนข้างยาวแล้วนะครับ ผมอาจจะต้องตัดมันแล้วก็ไปต่อยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีใครมีความรู้ตรงนี้ช่วยบอกด้วยนะครับ แล้วก็ต้นนี้มันยืดนิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนผมวาง เตี้ยนะครับ มันก็น่าจะไม่ถึงไฟนะครับ ก็เลยเอา กล่องอะไรมาลองให้มันสูงขึ้น ตอนนี้มันก็เริ่มไม่ยืดนะครับ มัน เริ่มแบบ พองขึ้นข้างบนครับ แต่มันก็เลยไปกลายเป็นรูปคล้ายๆขวดก็สวยดีนะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณเพียงเท่านี้นะครับ มาอัปเดตต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะครับ ว่ามันสามารถที่จะเลี้ยงในไฟ แอล อี ดี ได้นะครับ ก็สำหรับใครที่อยู่ในหอหรือในห้องคอนโดอะไรเงี้ยไม่มีแสงส่องถึงก็สามารถที่จะเอาไฟพวกนี้มาเสียบได้ครับ แล้วก็อย่าลืมระวังเรื่องพวกปลั๊กไฟอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็คือหาให้มันมีมาตรฐานหน่อย เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ห้อง แล้วก็อาจจะต้องเปิดทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็หาปลั๊กไฟที่มันได้มาตรฐานมาเสียบนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวไฟไหม้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ครับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไปพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็จะมีถ้ามีอะไรเรื่องราวมาแชร์ผมก็จะมาทำคลิปแชร์นะครับ ในปีนี้ผมก็จะพยายามทำคลิปนู้นคลิปนี้แชร์ เรื่อยๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วบ๊ายบาย